สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CHARACTER UNFOLD รายการที่จะมาวิเคราะห์พฤติกรรมตัวละครในภาพยนตร์และซีรีส์ที่คุณชื่นชอบ รายการนี้จะมีการสปอยเนื้อหานะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์พฤติกรรมตัวละครที่ทุกคนรู้จักกันดี เป็นหนึ่งในเจ้าหญิงดิสนีย์ นั่นคือ CINDERELLA CINDERELLA เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกแม่เลี้ยงและพี่สาวรังแก ถูกใช้งานอย่างหนักให้อยู่ในห้องนอนเก่าๆ ใส่แต่เสื้อผ้าเก่าๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง CINDERELLA ได้ไปงานเลี้ยงที่ราชวัง และได้ทำรองเท้าแก้วตกเอาไว้ เจ้าชายเลยประกาศหาเจ้าของรองเท้าแก้วนั้น ตอนจบเจ้าชายและ CINDERELLA ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข
สำหรับ CINDERELLA เธอเป็นเด็กที่น่าสงสารมาก เพราะว่าเสียคุณแม่ไปตั้งแต่สมัยที่เด็กมากๆแล้วนะคะ แล้วพอโตขึ้นมาอีกหน่อย ก็ต้องเสียคุณพ่อไปอีกคนหนึ่ง การสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักหรือว่าคนใกล้ชิดมากๆ อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็อาจจะทำให้เด็กๆเกิดภาวะทางอารมณ์ที่เราเรียกว่า separation anxiety นะคะ หรือว่าเป็นความวิตกกังวลจากการพรากจากผู้เป็นที่รัก ในระดับที่เบาๆหน่อยที่เราจะพบเห็นกันได้ทั่วไปก็อย่างเช่น เวลาที่เด็กๆต้องเข้าโรงเรียนเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะมีภาวะทางอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าเด็กๆจะต้องไปอยู่ในสถานที่ใหม่ก็คือโรงเรียนอนุบาล เขาต้องแยกจากคุณแม่หรือว่าผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงดูหลักนะคะทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจ เกิดความวิตกกังวล ความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย จนถ้าเกิดว่าสถานการณ์รุนแรงขึ้นไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง เด็กๆก็อาจจะเกิดความเครียดหรือว่ามีอาการซึมเศร้าได้
แล้วอย่างนี้ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองที่ดูแลเด็กควรจะทำอย่างไรดีครับ
สำหรับผู้ใหญ่ที่ให้การดูแลเด็กๆที่ประสบกับภาวะแบบนี้นะคะ อันนี้พูดถึงในกรณีเหมือนของ CINDERELLA ละกัน ก็คือสูญเสียคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุคคลใกล้ชิดในครอบครัวไป ผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดให้เด็กมีกิจวัตรประจำวันตามปกติ ได้ทำกิจวัตรประจำวันตามรูปแบบปกติที่เคยทำมา ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะทำให้เด็กเกิดความเครียดมากขึ้นได้ นอกจากนี้สำหรับเด็กที่เขาต้องสูญเสียคนอันเป็นที่รักไปแน่นอนว่าก็จะต้องมีความโศกเศร้าเสียใจ แต่ว่าการแสดงออกของเด็กก็อาจจะแตกต่างจากของผู้ใหญ่ อย่างเช่น เด็กอาจจะมีการถามคำถามซ้ำๆเกี่ยวกับการสูญเสียเกี่ยวกับความตายทีนี้ผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องคอยตอบคำถามแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซึ่งบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถามอีกแล้ว แต่จริงๆแล้วการที่เด็กเขาถามเป็นวิธีการจะเยียวยาตัวเองของเขานะคะ ก็คือเขาต้องการจะสร้างความมั่นใจว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วใช่ไหม พอเขารู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วไม่เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว สุดท้ายเขาก็จะค่อยๆทำใจยอมรับเองได้นะคะ ซึ่งจริงๆ2ปีแรกของการสูญเสียเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก เพราะมีงานวิจัยหลายงานบอกว่าถ้าเกิดว่าเด็กไม่ได้รับการเยียวยาหรือการดูแลที่ถูกต้อง ก็เป็นไปได้ว่าเด็กคนนี้พอโตขึ้นก็อาจจะกลายเป็นคนที่มีภาวะหรือกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นอกจากนี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังจะต้องคอยรับฟังเป็น ที่พึ่งพาทางจิตใจให้กับเด็กอาจจะต้องให้พื้นที่และเวลาสำหรับเด็กนะคะให้เขาได้มีโอกาสในการที่จะได้แสดงออกทางอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรคือเด็กบางคนเนี่ยอารมณ์เศร้าของเขาหรือความเครียดของเขาเขาอาจจะไม่สามารถแสดงออกมาได้เหมือนผู้ใหญ่เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรบางคนก็อาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของความก้าวร้าวรุนแรงนะซึ่งถ้าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจยิ่งไปดุเด็กก็ยิ่งทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ทำให้เด็กยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง สำหรับในกรณีของ CINDERELLA นะคะหลังจากที่สูญเสียคุณพ่อไปเธอก็น่าจะต้องเสียใจมากๆนะคะแต่ว่าด้วยสภาพการของเธอที่ค่อนข้างพิเศษก็เข้าใจได้ว่าอาจจะไม่มีผู้ใหญ่ที่มาคอย support ทางด้านจิตใจให้เธอเพราะแม่เลี้ยงก็คงไม่เข้ามาช่วยอะไรก็ถือว่าเธอเป็นคนที่เข้มแข็งพอสมควรที่สามารถก้าวข้ามความเสียใจจากเหตุการณ์สูญเสียอันนั้นมาได้ในที่สุด
ภาพจำของ CINDERELLA ของบุคคลทั่วไปก็คือ เป็นนางเอกที่อ่อนแอ ถูกกระทำไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จริงๆแล้ว CINDERELLA เป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
สำหรับเรื่องของบุคลิกภาพแบบนางเอกนะคะที่เราเห็นกันโดยทั่วไปเหมือนนางเอกละครไทยหรือว่าเป็นภาพจำของเจ้าหญิงดิสนีย์หลายๆคนที่เรารู้จักกันบุคลิกภาพที่คนมองว่ามีความอ่อนแอไม่สามารถช่วยเหลือไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ต้องรอคนอื่นเข้ามาช่วยแบบนี้นะคะในทางจิตวิทยามันก็จะมีเรื่องของความผิดปกติทางบุคลิกภาพที่พึ่งพาคนอื่นหรือว่า dependent personality disorder มันก็จะเป็นภาวะทางจิตที่ทำให้เกิดความยากลำบากในการใช้ชีวิตก็คือจะเป็นบุคลิกภาพที่มันผิดปกติหรือว่าเบี่ยงเบนไปจากความปกติของคนทั่วไปทำให้เกิดความยากลำบากในการใช้ชีวิตกระทบความสามารถในการทำงานในการเรียนแล้วก็กระทบเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยสำหรับ dependent personality disorder หรือว่าบุคลิกภาพผิดปกติชนิดพึ่งพาคนอื่นคนที่เป็นแบบนี้ก็จะมีลักษณะเด่นก็คือยอมจำนนมีพฤติกรรมที่จะต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอดเวลาค่อนข้างมากกว่าปกติอย่างเช่นการเลือกเสื้อผ้าเพื่อจะใส่วันนี้จะใส่อะไรดีคนที่มีบุคลิกภาพผิดปกติแบบนี้ก็อาจจะต้องการคำแนะนำหรือต้องการความเชื่อมั่นอย่างมากมากมากจนแปลกกว่าคนอื่นน่ะคือเหมือนกับคนบอกคนเดียวไม่เชื่ออาจจะต้องบอกสัก10คนถึงจะเชื่อว่าวันนี้ใส่ชุดนี้ไปทำงานเถอะหรือไม่สามารถตัดสินใจเองได้ว่าจะเรียนที่ไหนเรียนต่ออะไรทำงานที่ไหนบ้านจะอยู่ที่ไหนดีต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วยตัดสินใจหรือว่าช่วยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้ลักษณะของคนที่มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบนี้ก็คือเขาจะไม่มีความรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่ก็คืออาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกเหมือนเด็กอยู่ตลอดเวลาก็คือมีความอ่อนแอมีความกลัวที่จะถูกทอดทิ้งมีความกลัวที่จะอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่เราจะเห็นก็คือเป็นคนที่สมมติเลิกกับคนนี้ไปแล้วจะต้องเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในทันทีเพราะว่ากลัวการที่จะต้องอยู่คนเดียวหรือว่าการเป็นโสดอยู่คนเดียวโดยที่บางทีก็ไม่ได้มองหรอกว่าความสัมพันธ์ครั้งต่อไป healthy ไหมหรือมันดีไหมหรือว่าคนที่เรากำลังจะคบด้วยเนี่ยเป็นยังไงคือยังไม่ได้ศึกษาดีพอซึ่งบุคลิกแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งผู้ชายและผู้หญิงในจำนวนพอๆกัน สำหรับสาเหตุของบุคลิกภาพที่ผิดปกติชนิดพึ่งพาคนอื่นก็จะเกิดจากหลายๆอย่างนะคะก็จะมีทั้งเรื่องของพันธุกรรมสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะโดยเฉพาะที่สำคัญมากๆเลยก็คือเป็นเรื่องรูปแบบการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่โดยคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูลูกปกป้องมากเกินไปเราเรียกว่า overprotective หรือว่าเป็นควบคุมมากเกินไปหรือว่า authoritarian ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้ ลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเพราะอาจจะว่าคุณพ่อคุณแม่กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวจะสกปรกเดี๋ยวจะเลอะเทอะเดี๋ยวจะบาดเจ็บ พอเด็กๆไม่ได้ลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็จะขาดทักษะ การขาดทักษะก็จะส่งผลให้เด็กขาดความมั่นใจไปด้วยพอขาดความมั่นใจเขาก็จะไม่กล้าตัดสินใจต้องรอคุณพ่อคุณแม่บอกให้เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ตลอดเวลานะคะก็จะเป็นการ สร้างให้เกิดบุคลิกภาพที่ผิดปกติในรูปแบบนี้ขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้ว CINDERELLA เป็นแบบนี้ไหม ถ้าเกิดว่าเราดูในการ์ตูนแล้ว CINDERELLA เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบเนาะ ก็คือ ตื่นเช้ามามาทำงานบ้าน ใครสั่งอะไรก็ทำตามนั้นจนเสร็จเรียบร้อย อย่างตอนอยากไปงานเต้นรำก็แบบมีการวางแผนจะแบบตัดชุดด้วยตัวเองนะคะ จะเตรียมชุดสวยเพื่อไปงานเลี้ยงเต้นรำหรือว่าตัดสินใจที่จะแบบ หนีไปร่วมงานเลี้ยงเต้นรำก็ถือว่าจริงๆ CINDERELLA เองถ้าดูโดยละเอียดแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้มีบุคลิกภาพที่ผิดปกติในรูปแบบนี้
งั้นก็แสดงว่ามุมมองที่คนทั่วไปมอง CINDERELLA หรือภาพจำของ CINDERELLA ก็อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เป็นไปได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเห็นว่า CINDERELLA เนี่ยอ่อนแอเนาะเป็นผู้ถูกกระทำแบบเนี้ยจริงๆ CINDERELLA เป็นเหยื่อของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือว่า domestic violence CINDERELLA เป็นเหยื่อยังไงบ้าง พอจะจำเรื่องราวในการ์ตูนได้บ้างไหมคะว่ามีตอนไหนที่แสดงถึงความรุนแรงในครอบครัวที่เราเห็นชัดๆเลย
ตอนที่พี่สาวฉีกเสื้อผ้า CINDERELLA ออก
ใช่ตอนที่เขาใส่ชุดสวยลงมาเนาะพี่สาวบอกอันนั้นสร้อยฉันอันนี้ผ้าฉันแล้วก็เหมือนกับฉีกทำลายข้าวของเสื้อผ้าของ CINDERELLA นะคะอันนั้นก็เป็นการทำร้ายทางด้านร่างกาย นอกจากการทำร้ายด้านร่างกายที่พี่สาวแสดงออกเป็นประจำแล้วเนี่ยแม่เลี้ยงของ CINDERELLA มีการทำร้ายแบบไหนบ้างคะ
แม่เลี้ยง CINDERELLA สัญญากับ CINDERELLA ว่าถ้า CINDERELLA ทำงานเสร็จและมีชุดสวยจะอนุญาตให้ไปได้ แต่แม่ CINDERELLA เองเหมือนตั้งใจสั่งงานให้เยอะกว่าปกติ แล้วก็ชี้ว่าเสื้อผ้าของ CINDERELLA เนี่ยจริงๆแล้วเป็นของพี่สาวเขา
ก็เหมือนแบบ พยายามให้พี่สาวเข้าไปทำลายเนาะโดยที่ตัวเองจริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเองโดยตรงแต่ก็เหมือนชี้บอกให้เห็นอ้อมๆเพื่อให้ CINDERELLA ไม่มีชุดที่จะสามารถใส่ไปงานได้ เป็นการให้ความหวัง แล้วก็ทำลายความหวังนะคะซึ่งอันนี้เป็นการทำร้ายที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าการทำร้ายทางด้านร่างกายอีกนะเป็นการทำร้ายในเรื่องของจิตใจ เรื่องของอารมณ์นะคะความรู้สึก การทำให้เหยื่อเกิดความรู้สึกสิ้นหวัง เป็นรูปแบบที่พบได้บ่อยมากๆในการทำร้ายหรือการกระทำความรุนแรงต่อคนอื่นนะคะ เป็นทางเลือกของผู้กระทำที่เจอได้บ่อยมากๆ นอกจากนี้แล้วทุกคนก็จะต้องมีคำถามว่าทำไม CINDERELLA อยู่กับคนใจร้ายขนาดนี้ไม่หนีออกมาล่ะ หรือว่าทำไมยังอยู่ต่อล่ะ ทำไมถึงยอมทนให้เขาโขกสับให้เขารังแกแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วการที่เหยื่อจะสามารถหลุดพ้นหรือว่าหนีออกมาจากสถานการณ์ที่ถูกกระทำความรุนแรงได้เนี่ย มันมีปัจจัย หลายๆอย่าง อย่างแรกก็คือเหยื่อโดยปกติที่ไม่สามารถหนีออกไปก็จะขาดการพึ่งพาเนาะ ไม่สามารถหนีออกไปหาคนอื่นได้ อาจจะไม่ได้มีญาติสนิท หรืออาจจะไม่ได้มีคนที่สามารถจะพึ่งพาได้นะคะ หรือว่าไม่รู้จะไปไหน หนีออกไปแล้วยังไงต่อล่ะ หรือว่าอาจจะไม่มีเงิน ส่วนสำคัญพวกนี้ก็คือเหมือนเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เนาะ ถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง แต่มันไม่มีทรัพยากรเหล่านี้รองรับอยู่ มันก็อาจจะทำให้เขาไม่สามารถหนีไปได้ หรืออย่างสมมติในความสัมพันธ์ที่เราเห็นโดยทั่วไปก็อาจจะต้องอยู่เพื่อลูก ต้องยังอยู่ เพราะว่าแบบพ่อต้อง เป็นคนทำงานหาเงินหลักเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เป็นแม่ก็อาจจะต้องยอมทนรับความรุนแรงนั้นต่อไป เพื่ออยากให้ลูกมีพ่อหรือว่าจะต้องรับการช่วยเหลือทางการเงินจากพ่อนะคะ นอกจากนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการที่เหยื่อเนี่ยโดนข่มขู่ทั้งด้วยวาจาหรือว่าด้วยการกระทำนะคะ ว่าถ้าหนีออกไปแล้วอาจจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง หรือว่าในบางกรณีอาจจะถูกขู่ทำร้ายถึงชีวิตเลยก็ได้ ความกลัวตายแบบนี้ก็อาจจะทำให้เหยื่อไม่สามารถรวบรวมความกล้าได้มากพอที่จะหนีออกมาจากสถานการณ์ที่รุนแรงแบบนั้นได้
อย่างนี้แปลว่าจริงๆแล้วเหยื่อไม่แน่ใจว่าตัวเองจะหนีได้ตลอดจนจบใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเหยื่อจะหนี มันก็ต้องมีหนทางที่เขามองเห็นว่าเขาจะไปได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความพยายามในการที่จะหนีเนี่ยอาจจะเป็นความพยายามครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเลยก็ได้ ในเหยื่อบางคนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ เป็นประเด็นที่สำคัญเหมือนกันเวลาที่เราพบเห็นเหตุการณ์ที่เกิดความรุนแรงขึ้นแบบนี้นะคะ การที่เราตั้งคำถามกับเหยื่อแบบเนี้ยแง่มุมหนึ่งมันก็อาจจะเป็นการที่เรากำลังพยายามกล่าวโทษว่าเป็นความผิดของเหยื่อหรือเปล่า ว่าทำไมไม่หนีล่ะ ทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ ซึ่งการกล่าวโทษว่าเป็นความผิดของเหยื่ออันเนี้ยเขาก็จะใช้คำว่า victim blaming นะคะ ทัศนคติแบบเนี้ย เป็นการซ้ำเติมทำร้ายเหยื่อมากขึ้นไปอีก เหยื่อที่โดนทำร้ายจากความรุนแรงมาแล้วเนี่ยยังโดนสังคมเนี่ยกล่าวโทษประณามเขาด้วยการ victim blaming เนี่ยก็คือเป็นการเหมือนกับทำให้เขาเกิดความบอบช้ำเกิดบาดแผลในจิตใจซ้ำสองเข้าไปอีกนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า re-traumatization ก็คือทำให้เกิดบาดแผลซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยจากคำพูดของคนรอบข้างหรือจากคำพูดของคนในสังคม อย่างในกรณีความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติเป็นกรณีความรุนแรงทางเพศ อย่างเช่นการถูกข่มขืนนะคะเวลาที่คนในสังคมตั้งคำถามว่าผู้หญิงที่โดนข่มขืนเนี่ยแต่งตัวโป๊หรือเปล่า ไปเดินในที่เปลี่ยวๆคนเดียวหรือเปล่า กินเหล้ามาหรือเปล่าเมาหรือเปล่า คำถามต่างๆเหล่านี้นอกจากจะไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นแล้วยังเป็นการซ้ำเติมทำให้เหยื่อรู้สึกว่าอ้าวที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันเป็นความผิดของฉันหรอ มันก็จะส่งผลให้เหยื่อเนี่ยเกิดความรู้สึก ด้อยค่านะคะรู้สึกผิดรู้สึกด้อยค่าแล้วก็การเห็นคุณค่าในตัวเองลดลงซึ่งการเป็นเหยื่อจากความรุนแรงเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือเหยื่อจะต้องมีภาวะซึมเศร้าอยู่แล้ว และยิ่งการโดนซ้ำเติมแบบนี้เข้าไปอีกมันก็จะยิ่งทำให้ภาวะซึมเศร้าอันเนี้ยรุนแรงขึ้นจนบางครั้งก็อาจจะนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้
แล้วทำไมไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือ CINDERELLA ในเรื่องเลย เขาไม่เห็นกันเหรอครับ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะคะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะความรุนแรงในบ้านความรุนแรงในครอบครัวนะคะอย่างในสังคมไทยเราก็มักจะคิดว่าเรื่องในครอบครัวก็คือเรื่องของเขา คนนอกเนี่ยไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้เพราะฉะนั้นแล้วบางทีมันอาจจะต้องคอยสังเกตอาจจะต้องรับบทเป็นคุณป้าข้างบ้าน คอยสังเกตว่าเอ้ยมีอะไรที่มันผิดปกติไปหรือเปล่าหรือมีสัญญาณบ่งบอกอะไรไหมอย่าง CINDERELLA เนี่ยโชคร้ายตรงที่ว่าเราไม่เห็นเขามีเพื่อนบ้านเนาะ <laughs> เป็นแบบว่าปราสาทที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้มีเพื่อนบ้านที่แบบใกล้ชิดหรือว่ามองเห็นสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ไม่ได้มีใครมาช่วยเขาแต่จริงๆ CINDERELLA เขามี support system นะเป็นนกเป็นหนูเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวเนาะที่จะคอยเข้ามาช่วยเขาเวลาที่เขาเดือดร้อนจริงๆการที่เราทำหน้าที่เป็นคุณป้าข้างบ้านที่คอยสอดส่องว่าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติหรือเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นกับคนรอบๆตัวเราไหมเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบในฐานะที่เราเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของสังคมด้วยนะคะ บางทีสัญญาณเล็กๆที่เขาแสดงออกมาเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้ขอความช่วยเหลือเราโดยตรงหรอก แต่บางทีมันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างซึ่งถ้าเรารับรู้ได้ แล้วเรายื่นมือเข้าไปทำอะไรบางอย่างมันก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปได้เลยทันที อย่างในเรื่อง CINDERELLA เนี่ยสัญญาณที่เขาแสดงออกมาที่มันเป็นในรูปแบบของสัญลักษณ์ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำรองเท้าแก้วหล่น เป็นการทำรองเท้าแก้วตกไว้ แล้วเจ้าชายก็เก็บได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่า เอ้ย มาช่วยฉันหน่อย พอเจ้าชายเก็บได้เนี่ยก็ไปตามหา แล้วสุดท้าย CINDERELLA ก็ได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็หลุดพ้นออกมาจากแม่เลี้ยงและพี่สาวใจร้าย ประเด็นในเรื่องของการ รอดพ้น การหลุดพ้นจากความรุนแรงเนี่ย ก็ถือว่า CINDERELLA เป็นคนหนึ่งที่เข้มแข็งมากๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วเด็กหรือว่าคนที่โดนกระทำความรุนแรงนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปของเขาก็คือ มีความตกอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ซึมเศร้าตลอดเวลา มีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ไม่มีคุณค่าในตัวเอง หรือว่าอีกกรณีหนึ่งเพื่อให้ชีวิตสามารถดำเนินได้ต่อไป เขาก็อาจจะมีบุคลิกที่แข็งกร้าว เพื่อปกปิดปมในใจหรือปกปิดความอ่อนแอของตัวเองไว้ แต่ในขณะที่ CINDERELLA เนี่ย ภาพที่เราเห็นก็คือเขาตื่นเช้าขึ้นมาอย่างสดชื่น ยิ้มให้กับวันใหม่ แล้วก็ร้องเพลง เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้ว CINDERELLA เขาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจมากพอสมควรเลย ซึ่งสาเหตุมันก็อาจจะมาจากการที่เขาเองได้มีพื้นที่ส่วนตัวในการระบาย ก็คือในห้องส่วนตัวของเขาเองนะคะ มีการได้พูดคุยหรือว่าได้ร้องเพลง ได้ผ่อนคลายเต้นรำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาก็มี support system อย่างที่บอก มีความช่วยเหลือที่มาจากสิ่งต่างๆรอบตัว อย่างเช่น อย่างในการ์ตูนมันก็จะเป็นแบบอะไรที่ <laughs> แฟนตาซีนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นนก เป็นหนู เป็นสัตว์ต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีนางฟ้าแม่ทูนหัวที่เข้ามาในตอนที่เขาสิ้นหวังที่สุด อันนี้ก็จะเป็นการช่วย support ด้านจิตใจให้เขามีความเข้มแข็งมากพอที่จะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ แล้วสุดท้ายเราก็ได้ร่วมแสดงความยินดี กับ CINDERELLA ผู้เป็นเหยื่อ ที่สามารถก้าวข้ามผ่านบาดแผลทางจิตใจของตัวเอง แล้วก็ไปมีชีวิตที่มีความสุขกับเจ้าชายได้ในที่สุด
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ CHARACTER UNFOLD ในสัปดาห์นี้ เป็นไงบ้างครับ เกี่ยวกับมุมมองของ CINDERELLA ในรูปแบบใหม่ ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างอื่น สามารถทิ้งไว้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าชอบรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับ มาฟังกันว่าเราจะมาวิเคราะห์พฤติกรรมตัวละครตัวไหนอีก วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ